สวัสดีครับอยู่ผมบิดสันแน็คนะครับนี่จะพาคุณผู้ชมมาล้างห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ที่ผมจะมาล้างนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะใช้แฟบนะครับในการล้างนะครับแฟบถุงใหญ่นะครับถุงสีแดงนะครับ แต่จะไม่ใช้เยอะนะครับ ใช้พอประมาณนะครับนี่แล้วก็ไม้กวาดเราจะเตรียมมานะครับนี่ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ เราจะล้างห้องแรกก่อนนะครับแล้วก็จะล้างห้องสองห้องสามนะครับ วิธีการล้างนะครับก็กดฉีดน้ำก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีขันนะครับ เราจะไปหาขันมาก่อน ไม่มีขันนะครับ เป็นเราก็ปิด ขออภัยนะครับ อาจจะนานเกินไปนะครับ โอเคเราเอาอุปกรณ์วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำราดไปก่อนครับ เอาน้ำราดใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ เอาใส่โถด้วยนะครับ กลิ่นมากลิ่นคุ้นมาเลยนะครับ เราก็จะใส่แฟบนะครับ ใส่แฟบนะ มันเยอะไปไม่ได้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ใช่เทหมดถุงเลยครับ มันเยอะเกินไปนะเทไม่ได้นะครับ รับกิน แบบไม่มีแฟบไม่ได้นะเรามันต้องมีแฟบนะ แล้วก็น้ำใส่นี่ครับ น้ำใส่จะล้างห้องนะ ก็จะถ่ายให้ชมดูเรื่อยๆนะครับ โอเคเราแฟบออกก่อนนะเดี๋ยวมันจะเปียกนะ เดี๋ยวไม่กวาดแล้วเราจะล้างอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ เอาตัวขัดโถนะมาล้างโอ้ยโอ้ยจะตกนะครับ นี่ ขัดโถก็ขัดได้แต่มันไม่มีอันขัดนะผมใช้ ตัวนี้นะมาขัดแทนนะ ปกติก็ใช้ขัดโถนะแต่ว่าผมมาใช้ขัดตัวนี้ครับ ถ้าน้ำไม่มีเราก็เปิดนะครับ แต่เปิดแรงมันจะได้ยินนะ ล้างไปเรื่อยๆครับ พวกโถพวกอะไรนี้ออกนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จะทำให้ชมดูเรื่อยๆนะครับ จะมาทำให้ชมดูเรื่อยๆนะครับมาถ่ายคอนเทนต์หน้าห้องน้ำให้ดูเรื่อยๆกล้องอาจจะเอียงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ เอ๊ะก็ขัดไปเลยนะครับขัดไปเรื่อยไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะครับ ขัดให้สะอาดขัดรอบๆนะครับต้องที่มันอยู่นะครับ ขออนุญาตปิดห้องน้ำให้หนึ่งครับ เราจะล้างทีละห้องนะครับเราจะไม่ล้างรวมกันนะครับเพราะถ้าเราไปล้างรวมกันมันจะ กลิ่นมันจะฉุนกันไปนะครับไม่ควรไปล้าง ถ้าเราสูดแต่ล้างห้องมันก็ดีนะแต่ว่า เราจะได้ขัดนะครับพวก ต่อไปเราก็ไม่กวาดนะมากวาดน้ำออกครับ ก่อนกวาดครับบางคนปิดประตูห้องน้ำให้สนิทครับ ปิดประตูห้องน้ำสนิทแล้วก็ มันก็จะมีฟองนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะครับ